ย่างมา
โอ้
เพิ่นเฮามีแนวเวียนมันสิย่างได้
ดึงส่งมันลงแน่เบิ่งค่ะส่งมันเออดึงให้มันพอดี สบายดีนะดุ
สบายดีแน่ สบายดีก็ดุ
สวัสดีค่ะอ่ะสบายดี
สบายดีไหม
อ่ะสบายดีก่อนสบายดีงามๆลูก
เพิ่นยังครึ่งตูเพิ่นอยู่
อันนี้มัน
ยิ้มบ้านมึง
ยิ้มมัน
ยิ้ม
ยิ้มมัน
มีแนวเวียนมันสิย่างได้
เอ้ ย
ปวดสมเพิ่น
ว้าว กินมะขาม แซ่บบ่ลูก เห็นน้ำมิน มัม อุ้ยชุดคืองามแท
ใส่หัวแน่ใส่หัวแน่
้ชุดงามเถอะวะ
ใส่หัวฮือ ฮือแน่เออ ใส่หัวอีกฮือ
อะเฮ็ดเบิ่งลูก เออ
อืมฮือ บ่
อ่ะ
อืมบ่ ฮือ อืมบ่ เนาะ
จอนแนวอื่นมาเหรอเอ๋ย
มัน
เนาะ
สิมนอยู่บ่มันบ่มน
อันนี้
โอ้ มุน
ป้า
นี่มันนี่อีโพลเชียดรักเวียนให้ใส่ป่านเนาะพี่น้อง
นี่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 เนี่ยปาน เนาะ เนาะ
ให้ใส่ป่านย่าง
บ่บ่ใส่หัวดอกเนาะ
ใส่ถุงเท้าเนาะพี่น้องถุงเท้าอันนั้น
อืม อืม
สาวเพิ่นผักมาให้ ใส่เกิบมันก็บ่อยู่พี่น้องก็เลยใส่ถุงเท้าให้ซะใส่แบบนี้แหละ
อ่ะเบียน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  ท่านได้ๆอยู่แนวเวียนกันนะ
ท่านได้ไปซื้อเกิบให้ใส่ป่าน
หัว
ท่านได้มีโอกาสไปปักเส
ช่วย
ลูกอย่าเฮ็ด
จำมันสิยาก
สิมาจับบ่
ย่างคันมีแนวย่างย่าง
อืม
มันอยากย่างที่นี่
ดูย่างแล้วใส่ป่าน
อืม เออมันอยากย่างแต่มันเฮาบ่มีแนวย่างให้มัน ทุกขากัน
โอ้งามมาดีเฮ้ย โธ่
โอ้แห่งยิ้มบุขี้เอ้ย
วันนี้งามก็โม่ได้วันนี้พูด
ปวดเตะขี้ดินกุดกุน
มามาน้องใจมาหยอก
อะโดอะโด
กินข้าวเที่ยงเนาะพี่น้อง
มากินข้าวและ อาหารเก่าอาหารเดิมอ้อม
อาหารเดิมพวกก็ยังอาหารเดิมปล่อยกุ้งค่ะ
เอาหมูใส่อะนะ
แล้วกินคืนนี้
ก็บ่อยากกินกะว่ายมะขาม
เอาหมูใส่ผัก
เดี๋ยวได้ไหน อ่าพัฒบาลทิศน่ะเดี๋ยวมันก็ย่างดอก มันมันมันอันนี้ไม่มัดกระจับย่างมันก็เวียนเองมัน
มันสิกินหั่นนะ กิน จะกินลูกเหรอ อย่าจับเข้าปากเลือดจะเด่นซื่อๆเออ อมปากอมเลย
แล้วแล้ว
โอ้ยชุดเปื้อนนะคะ ชุดสิเปื้อนนะคะ ชุดงามซ้ำ
ข้างหน้าบ่
คือสูงแท้
มึงลูก
นั่นแทกเบิ่งให้คุณตัดนั่น
เออพอดีแหละสำคัญ
โอ้บ่สูงหรอกพัฒบาลพอดีเลยนี่
อันนี้บ่เอามันยืนขึ้นเด้อ
เออพอดี
เอามันยืน
ยืนขึ้น
อ่ะยืนยืนเบิ่งยืนเบิ่ง นี่เด้
เอออันนี้พอดีเออ
พอดีได้จับนี่เนาะ
มันใจเอิร์กเอาลง
โอ
ลุ่ม
เอาลงเอาลงอีกจะหน่อยเนาะ
้ย
อืมหันแต่บอลจับมือหันจอบอล
โอ้ยมันถี่ย่างได้บัดนี้
ลูกสิตอกเอาบ่
ดูถี่ย่างได้บัดนี้
เฮ็ดแนวย่างเนาะพี่น้องให้ใช้ปานหัดย่าง
เอา
ลูกอีเหงก็ยังย่างลงคุบลงพาอับ ลูกอีเหงให้กว่าอีปานเนาะ
สายป่านเริ่มยากย่างแล้วเนาะ
ลูกอีเหงมันสองปีแล้วบ่
วันที่เศร้าหกนี่ก็ครบปีเต็มปี
จุ๊บ จุ๊บ
ว่ามันเรียกจับจับจะดีจับหันแหละ
นะ
เดี๋ยวแหละ
อย่าเดี๋ยวเลยอ่ะย่างย่างอ่ะ
เอาจะจับดิลูกเออจับ
จับมา เออย่างมาย่างมา
ย่างมาดอกย่างมา
ย่างลูกย่าง
ย่างมา
ของมัน
มันยาอัน
มันบ่เคย
สูงมันบ่เปื้อเอิกมัน
อืม
มันสูงเหรอ
สูงตัวนี้มันสูงนี่
มันยะมันจ่อ
เอ อสิตัดเราอีกหน่อย
ตัดเอา
เพิ่นยาอันเอาไป
ยะหาอีสังเลย
อืม
มันบ่เคยย่างเฮ้ยมันก็นี่
อืม มันบ่เคย
เนี่ยหมกก็
จะบ่เคยบ่ลูกบ่อุ้ยบ่เคยย่างกระตื่นนะลูกนะ อืม อืมอืมกว่ามันสิเศร้าโลไปติดแดงมันจะเก่าโลกเนาะ
พอเจาะเอานะ ไป
นี่จะโลกอ่ะ
สิบเอ็ดโล
มันเป็นมะขาม
สายป่านไปติดกิโลมื้อนี้ได้สิบสิบโลปลายสิบโลเก่า สิบโลครึ่งหั่นแหละประมาณนั้นแหละ
อยากอย่างเงี้ยมันทำอิฐกันเนี่ยแหละ
นี่
อ๋อ
ลุกมา
ผ้ามันยืนยาง
อ่ะ
ยางมาลูกยางมา
ย่างย่างจับดีๆเออ
ยางมายางมาเออยางมา
จับดิลูก
จับยางมายางมา
มันยาน
อย่าอันลูกกี่น้อยอ่าขัวสัตว์มันนอกค่ะ
เออ
ฮะเนาะ
เฮ้ยมันอยู่ท่านเกอ
ตั้งแต่เคย
พูดในเมืองเลย
มาน้อย มาแนวนั้นน้อย
นี่ลูกนั่งย่างแน่นี่
อะไร
มาเบิ่งค่ะเขาจะพามันย่างเอาถ่ายเนี่ย
อันน้อย
นะมามา เอาถือ
มันบ่ไปสับมันบ่ไป
บ่แม่นลูกถือ
มันยื้อออก
เจ้าจับเออมาจับแน่นเออมา
เอาพี่ยางเอาพี่หลานยางมายางมา เอออีหลานเนี่ยไป
มา มา
มันบ่เอาสำ
เฮ้ย
เอาใส่ใกล้ๆเออ
น้อย
ย่างไปเลยย่างไปเลย
เออย่างจ้ะย่างจ้ะ
เอาเลยยางมาลูกยางมา
ย่างจ้ะ
ยางมาพี่ยางมาพี่
ย่างจ้ะ ย่างจ้ะ
ยางมายางมา
ย่างจ้ะ
มันยาน
เวียนหนาแนวนั้น
อย่าแข่งมาแข่งหลัง
ย่างลูกย่างย่างย่างอดเอา อีลาย่างสิลูก โอ้
อืม
มาย่างย่างย่างเอาเอาแม่จับไปแม่จับอ่ะเอาเอา
มันบ่เอาดอกน้อยบ่เอาได้ๆบ่เอาได้ๆมันสิได้ให้ เออไปบ่รอดได้ๆฮะแน่ แน่
มันอยากมันสูง
เออมันแห่งอยากสู้ถ้ากระจมันดีอีก กระทะยางให้มันยาง
ตาย มันย่างแบบ เอ้า เอ้า เอามา
อืมมาว่าไปหันบ่ไปพอดี
ตา
เอาน้อยบัดใส่ไปหันบัดมันดึงเองมันดอก
น่ะมันกระจับดอก
เออ
มาท่านคือไอ้
มันถ้าได้เคยมันบ่ดึง บัดมันดึงมันก็สิจับ
กูสิไปเอาในมะขาม
มันเด้อมันเด้อกินข้าว
กินข้าวเที่ยงพี่น้อง มา
อยากได้ว่าลูกว่าถูเอาติลูกถูเอา
ถูกก่อนลูกถูกงามๆ
ถูเอา ถู ถูงามๆถูงาม
เออ
ปู่อย่ามานั่งถูก
ๆเออ นั่ง
ขึ้นอีกลูกลูกวันนี้
ยิ้มหวานๆยิ้มหวานๆ
ลูกขึ้นไปเอา
เออหัวลางๆ
น่า อย่าชอบมิ้น
เฮ็ด ขอบใจก่อน เอาขอบใจก่อนเออขอบใจแนวนะ
มือมันเปื่อนนะแม่
มา
ยำเห็นไหม เอาใจเข้าไปเอาไหม
เอาสิอ่ะ
ปอดนะเออ
เออ
เนี่ย
ไม่อ่ะ
ค่ะอะไร
มากินหัวมา เขาก็มากิน
แม่ไปคุณนั่นบ้า
คุณพยานแหละ
เออเออน้ำใจผ้าย่างแหละเฮ้ยบาดนี้เฮ้ยแน
อืม ไว้ อื่ ม
เอ
เออ
อยางสาสาที่ใส่หนองยางน้ำหมด
สายย่างสะสะที่ใจ
ใช่กับสาวไหวไหวยิ้ม
ป้าเบิ้งหน่อยใช้ ป้าย่างวันนี้
เออ
เอ
เอ
อย่างข้างเดียววันนี้เออ
อ เอออีดาเก่งอีดาเก่งย่างเป็นเลยเฮ้ยเออยิ้มบ้านบ้านเนี่ยลูกเออ
ย่าง นี่มันบ้าเลยลูก
เออยิ้มเด้อยิ้มเด้อเฮ้ยนั่นเฮ้ยย่างเด้อเฮ้ย เออ เออย่างเด้อเฮ้ยนั่นเฮ้ยย่างเด้อ ยิ้มแล้วเว้ย
โอ้ มาเว้ย
เอ
ย่างบ่บัดนี้
อย่างเด้อเฮ้ย
อืม
น่แม่ยิ้มเด้อยิ้มเด้อเฮ้ย
เนี่ย เนี่ย อย่าละยิ้มได้ละ
ยิ้มเด้อยิ้มเด้อ
ยิ้มไว้ไว้ยิ้มไว้ไว้เออ
ยิ้มเลย น้ำใจผ้าย่าง
บ้า
น้ำใจผ้าย่างเนาะ
ใจเห็นผ่านไง
น้ำใจเก่งได้ผ้าหนองย่างน้ำใจนี่ก็เลย น่านเห็นว่าแหละเฮ้ย เออ โอ้ขับรถ
อู้ขับรถ อย่าเฮ็ดน้องสิเออป้าน้องก่อนป้าน้องย่างก่อน
โอ้ เออ
ป้าโถ
อย่าไม่แล้ว
ขับรถเอาซะ
อย่าไม่แล้ว
บืนขับรถแน่ลูก
เดี๋ยวจุกน้องแม่
ขับรถแน่ลูกเอออย่าตำน้องแน่ลูก
เจ๊ทัน
เออหัว โอ้จานยางไม่คักบาดนี้
บอกเป็นยังดอกลูกลูกเองลูกเองลูกเอง
โอ้ลูกลูกลูกคุบหนูหันเดหนูใหญ่หันเดหนูหนูหนู
เก่งหลายเก่งหลายเก่งหลายเอา
เอออีหล่าเออเนี่ยมึงหนูผุนลูกหนู
จับอีกลูก
เอาลูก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 จับหนูอันเดหนู
จับ ลูกเบิ้ง
เออหนูหนูใหญ่
นี่
จับเบิ้งลูกจับเบิ้ง
นี่นี่
อ่ะน้ำใจพาน้องจับ
อ่ะอ่ะ
อ่ะอ่ะอ่ะ
เอาจับเลย ยกขึ้นลุกขึ้นลุกขึ้น
ลุกขึ้นลูกลุกขึ้น
มามามาแม่พาลูกอ่าโอ
เอ ออีห้ล่าเก่งเก่งเออเก่งได้
อยากให้แม่พาลูก ไป
เอ
เออ้
อเก่งได
เอ
ฮะ
บ่เห็นหงซ้ำ โอ้ เก่งหลายหัวนะหัว
โอ้ ยเก่งเก่งหยิบบ้านแน่ลูกหยิบบ้านแน่
หัวโอ้จุก โอ้
โอ้ครับโหลด อืน
เป็นไหนได้แบบ
ปลา
มันเบิ่งอีใช้เห็ดแบบนี้แน่อีใช้พายเห็ด
แนวหัดย่างพี่น้อง แนวหัดย่างแบบ แบบแต่ข้าวแต่กี้เนาะ
ครับโหด เปลี่ยนเบิดมืออยู่มือนี่สิบ่เช้าอีก
เฮามีแต่เฮ็ดแนวนี้ได้หัดย่าง
ยับออกยับออก
ยับออกก่อนหนูอ่ะ
จำนั่น
ยับออกเด้อ ดีกน้องเด้อ โอ้โห บุญ
ขับรถได้ลูกุ
บ ญ
เอ
โอ้
อ
ครับโหลด
ได้หัว
อ้าว
ไปบ่ไปบ่ฮือฮือ ฮือฮือ เออ
นาน
ฮือ เออ
จ่ายหัว อ่ะจ่ายหัวเนี่ยลูกจ่ายหัวเนี่ย จ่ายหัวเนี่ย
อุ้ยถือใจสิ
ม่วนหลาย
น่านหาวเลยบัดนี้
ม่วนบ่ลูกวะ อืม
ใส่หัวเลยลูกฮือฮือ
อันน่ะ
ฮือ เออ
ม่วน
จ่ายหัวเนี่ยลูกจ่ายหัวเนี่ยโอ้
โอ้
เมื่อย
จบ
มือจบ
แล้วบัดนี้
แล้ว
เมื่อยแล้วโอ
อะไรอะไร
จะเมื่อย้บ่ลูกวะ
น่านี่ไปบ่เฮ็ดไปได้หรอ้
โอ
บ่เฮ็ดเนาะ
พูด
อืมเอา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 
อันนั้น
เอาลุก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  ลุกขึ้นเลย
ให้นั่งคลีนเลยเนาะพี่น้องมาจาก อยู่บ้านเฮา
น้องสาวเป็นเด็ก
ใส่หัวก่อนฮือฮือฮือ
รองเท้าดำบ่ได้
อือฮือบ่ไปดอกอืม
เอามาใส่แต่คู่เดียวนี่แหละเพราะว่าสายป่านบ่มีรองเท้าใส่
ไป บาท
อ๋อเก่งหลายสายป่าน ไปลูกปะ ปะ เฮามาให้พี่น้องมาเบิ่งห้องเนาะ ห้องก็บ่ทันแล้วเนาะพี่น้องหั้นเด้ อย่างแต่นี้ค่อยเอาตู้มาตันไว้จั่งซี้เอาเนาะ นี่ เพราะว่าอีพ่อเราเจ็บ ยังบ่ทันเซาดีปานใดหั้นนะก็เลยบ่ทันได้เฮ็ด ถ้าอีพ่อเซาพู้นเลยพี่น้อง ไฟก็บ่ทันได้แล่นแล้วเนาะ นี่ ทันได้ใส่ปลั๊กไฟซ้ำ ห้องนี้เป็นขัน <laughs> เสื้อผ้าที่น้องเพิ่นฝากมา อ่ามี เอฟ ซี เม้นว่า เสื้อตัวบ่ได้ใส่ก็ให้แบ่งให้คนจนเนาะ ใจพี่น้องมาเบิ่ง นี่กระเป๋า นี่กางเกงนี่ใส่บ่ได้เพราะโตเนาะพี่น้องมันน้อย เสื้อผ้านั้นเป็นสิ่งที่แบบข่อยแบ่งข่อยเอาให้เนาะพี่น้อง ให้เอื้อยน้องข่อยเองนี่แหละเนาะ ญาติทางพ่อ ญาติทางแม่หั้นแหละผู้ ผู้ใดใส่ได้ผู้ใดเพิ่นบ่ค่อยมีเสื้อผ้าใส่เราก็เอาให้เนาะพี่น้อง ลางเทื่อข่อยก็เอาเวลาญาติญาติมาหั้นนะข่อยก็เอาเสื้อผ้าข่อยนี่แหละให้เนาะ บางเทื่อก็โตงามๆแหน่ข่อยก็แบ่งให้เลยเนาะพี่น้องนี่ ก็ค้นให้เรื่อยๆนะค้นให้เรื่อยๆอยู่ เสื้อผ้าก็มีแต่เบิดเท่านี้แหละเนาะ ส่วนหลายก็เอื้อยน้องมาก็มีแต่ให้ให้ให้ เพราะว่าเราก็ได้มาอยู่บ่อยๆหั้นนะ แล้วก็มี เอฟ ซี ฝากมาให้ก็แบ่งเนาะพี่น้องก็แบ่งให้เอื้อยให้น้องหั้นแหละ เอื้อยน้องเราหลายคนพี่น้อง ญาติทางพ่อนี่นี่กางเกงนี่ก็ญาติทางพ่อ มีหญิงสองคนน่าสิใส่ได้ มีแต่กางเกงวัยรุ่นเนาะ กางเกงงามๆข่อยซุบเขาบ่ได้เพราะมีดข่อยอ้วนหลายพี่น้องเอ้ย นี่เสื้อ เสื้อตัวใดงามๆก็บางเทื่อข้อยก็แบ่งให้เพิ่นนำเนาะอันสิให้น้ำคิงเนาะพี่น้องเสื้อตัวหนึ่งหั้นนะเสื้อโตแบบว่า ตัวใหญ่นี่ค่ะเบิ่งให้พี่น้องเบิ่ง นี่ ตัวนี้สิเอาไปซักเนาะเสื้อใหม่ นี่สิให้น้ำคิงเนาะพี่น้องใส่ปานใส่บ่ได้ดอก เพราะว่ามันมันใหญ่เติบ นี่เห็นบ่ นี่ งาม งามพี่น้องใส่ร้าน ร้านน้ำคิง ตัวใดเราใส่บ่ได้เราก็แบ่งเนาะพี่น้อง บ่ได้เก็บไว้อันนั้นดอก บ่ได้เก็บไว้เอาเราเอาไว้มันก็บ่เป็นประโยชน์เนาะให้คนอื่นมันเป็นประโยชน์กว่า นี่ ตุ๊กตาสายป่าน พี่น้องอาจสิเห็นนะเนาะ นี่กระเป๋าน้องเพิ่นฝากมาข้อยก็มาใส่ตุ๊กตาจั่งซี้ไว้พี่น้อง เวลาสายป่านอยากเล่นก็พอได้จับเอาโลดสำบาย ถ้าได้ตก ดู
ลุกลุกขึ้นมา
สายป่านตื่นนอนแล้วพี่น้อง
ลุกขึ้นมา อ่ะอ่ะอ่ะสบายดีก่อนหนูจะตื่นเนาะ
อ่ะทุทุทุ
เออยิ้มหวานๆเนี่ยลูก
ยิ้มหวานๆมั้งลูก
ยิ้มหวานๆเนี่ยลูก
อ่ะลูกเดียวมายิ้มหวาน
เอาปะ เอาเดี๋ยวไปเนี้ยมา
ๆยิ้มหวาน
ยิ้มบ้านก่อนลูก ตื่นแต่นอนต้องยิ้ม
ยิ
เอ้
ม
อ
เอาเฮดามินเฮดามิน
นี่นามินนะ
เฮดามิน
โอ้ยสบายดี ขอบใจได้ได้ เอาหอมแม่ใหญ่
หอมดีๆเด้อ
หอมดีๆหอมหอมเอา เอา อืมเอาหอมใหญ่แน่หอมใหญ่แน่
หอมใหญ่ก่อนลูกหอมใหญ่เร็ว
หอมใหญ่ก่อนหอมมามา
อ่ะหอมหอมหอม
มาหอมเอออีดาจีหอมนั่น
หอมดีๆหอมงามๆ
โอ้ย <laughs> โอ้ยทำมาเป็นแนวนี้อันนี้
เอาบ่ลูกเอาบ่นี่ เอาบ่
เอาว่ามากระโปด
หอมใหญ่ก่อน
เอาหอมก่อน
หอมใหญ่ก่อนเอาหอมใหญ่
หอมใหญ่ก่อนหอมใหญ่
หอมใหญ่
หอมมาหอมแม่ก่อน
หอมหอมหอม เออหอมอย่างนี้
เอาเบื้องนี่ โอ้
เอ้ยหอมแนวอะไรตำเอา
ยจำหัว โอ้
โอ้ย
อาเยี่ยมก่อน
ยิ้มหวาน
อืม
จำมา หัวดังๆอ้าวหอมแม่ก่อนหอมแม่
ว่าดัง
อุ้ยหอมข้างนี้
หอมข้างนะ
อุ้ยโอ้ยเก่งนายอยากไหลพี่น้องเอ้ย จังเห็ด
ขอบใจแม่แน่ลูกขอบใจแน่ ขอบใจเด้
กสิขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้แล้วเนาะพ่อแม่พี่น้อง
เอ้
ขอบคุณหลายๆที่เข้ามาเบิ่งจนจบคลิปเด้อ
ที่แนมน้ำพ่อใหญ่อด ขอขอบใจเด
ใส่ป่านเอาไปย่างอีก้เด้อ
อที่เข้ามาติดตามสายป่านจนจบนั่นน่ะเนาะ อ่ะอันเนี้ยมึงนั่นที่ขอบใจพี่น้องนี่
เดี๋ยวมื้อหน้าสิไปซื้ออันนะถุงข้าวให้สายป่านเนาะพี่น้อง สายป่านนั่งขี้ดินก็บ่เป็นหยังเนาะพี่น้องบ้านเฮาเองเฮาปัดเรียบร้อย ธรรมชาติเด็กน้อยบ้านนอกนี่แหละพี่น้องก็เป็นจั่งซี้แหละเนาะ
คันย่างดินคันใดนั่งดินจังย่างใบทางนี้
นั่งดิน ธรรมศาสตร์มนุษย์มนาเฮา เกิดมากับดินกับดอนน่ะแหละ บ๊ายบาย
บ๊ายบายแน่ดอกบ๊ายบายเอาบ๊ายบายแน่ดอกบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบายบายเออจูบด้านแน่ดอกจูบด้านแน่
เออ
จูบด้านแน่